Premium Beat dot com.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะต๊อบแท็บนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้นะครับผมพามาดูนะฮะรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะรถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งวันนี้นะฮะได้สีขาวมุกด้วยรถบ้านเจ้าของเดียวไมล์น้อยมากนะฮะเพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Isuzu MU-X นะฮะ หนึ่งจุดเก้า DVD นะครับรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ บอกได้เลยว่าหาสภาพสวยๆเดิมๆก็ว่ายากแล้วแต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหายากยิ่งกว่านะฮะใครมองหาแบบนี้อยู่นะฮะรอชมได้เลยนะฮะรีวิววันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับผมมาดูกันเลยนะครับในส่วนแรกด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะตามแบบฉบับของ Isuzu นะฮะโคมไฟเดิมจากโรงงานนะครับมี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้นะฮะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผม ใส่ยางมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ กระจกมองข้างนะฮะตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับให้ดูตรงนี้ก่อนเลย ความเดิมของรถนะฮะนี่แกะให้ดูกันเห็นๆรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยซ่อมทำสีใหม่แน่นอนนะครับผมคันนี้นะฮะภายในนะฮะตัวนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะฮะภายในสวยนะครับนี่มีปูพรมให้แล้วเรียบร้อยเลยดูแลทำความสะอาดรักษาง่ายมากๆนะครับผมคันนี้นะฮะ มาดูเบาะหลังแถวที่สองดีกว่านะครับ ตัวนี้เบาะหลังแถวสองนะฮะมีแอร์มาให้แอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับจอนะฮะตัวนี้มีจอมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสะดวกสบายนะฮะในการใช้งานนะครับคันนี้นะฮะ Isuzu MU-X นะครับผม อ่าเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ด้านหลังสวยเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับมีตัวนี้มาให้แล้วเรียบร้อยมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับผม วันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่านี่นะครับด้านหลังนะฮะหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับนี่รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะฮะท้ายสวยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะฮะตัวนี้ MU-X นะฮะเบาะเขาจะสามารถพับเรียบได้นะครับอ่าตัวนี้มีพรมมาให้เช่นกันนะครับผม ใช้งานได้ยาวๆนะฮะดูแลรักษาความสะอาดง่ายมากๆนะครับคันนี้นะฮะ อ่าใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมอยู่ไม่นานแน่นอน ตัวนี้นะครับ Book Service นะฮะมีให้ครบเลยนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะฮะประวัติเช็คศูนย์มีให้นะครับคันนี้นะฮะ เช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อ่าคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ตัวนี้นะครับเบาะเบาะไฟฟ้าจะปรับได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะฮะ นี่เกียร์ธรรมดามีจอมีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ภายในสวยนะฮะตกแต่งลายไม้นะฮะของเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงเดิมไหมนะฮะ รถทุกคันนะครับเราได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะ ไม่มีชนไม่มีสวมแน่นอนนะฮะการันตีเลยนะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะฮะตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมคันนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับหัวน็อตเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับผมฝาตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะแผ่นเพจ เพจเดิมจากโรงงานนะฮะแผ่นเพจไม่มีแกะเปลี่ยนนะครับผมคันนี้คานหน้าเดิมแน่นอนหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับคันนี้นะฮะ รถไม่สวยเราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับเพราะว่าเฮียนะครับเป็นคนดูรถนะฮะคัดสรรรถทุกคันนะฮะด้วยตัวของเฮียเองนะครับคันนี้มั่นใจได้เลยว่ารถทุกคันนะฮะสามารถ ใช้งานได้ปกตินะฮะรถสวยแน่นอนนะฮะรถทุกคันนะครับผม ใครที่สนใจนะฮะรถรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้ว่ามีมาทุกวันนะฮะนานๆจะเข้ามาทีนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะถามหานะฮะผมต๊อบแท็บคนนี้ได้เลยนะครับติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะฮะมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขับรถฟรี เก้าสิบ วันนะครับฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะฮะฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะกรณีรถเสียนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะทั่วประเทศนะครับใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับต๊อบแท็บคนนี้ได้เลยนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับผม สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Isuzu MU-X นะฮะ หนึ่งจุดเก้า DVD คันนี้นะครับรถโฉมปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาหลักล้านเหลือแค่หลักแสนนะฮะต้องคันนี้เลยนะครับผมรถสวยคุณภาพดีแน่นอนต้องที่นี่เลยนะฮะต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับผมรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับผมในการรีวิวคลิปต่อไปนะฮะรถอื่นๆนะครับผมสวัสดีครับ